สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ Friday Night Funkin' นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า เห็นใน YouTube มันลงนะฮะ ผมก็เลยโหลดมาเลย เออ นะฮะ เราจะมา Story Mode กันก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ มันก็เจอเล่นเลยละกัน <laughs> อันนี้คือเล่นเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะ ก็มาถึงก็เปิดคลิปเลย มันเล่นยังไงอยากรู้จริงๆนะฮะ อันนี้อยากรู้จริงๆนะ นะฮะ น่าจะ part แรกแล้วตัดจบไปเลยมั้ง
Left, right, left, right.
เฮ้ย ไม่โดน
That's how you do it.
เฮ้ย โดน โดน โดนอยู่
Down,
เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
down. That's how you do it.
เฮ้ย
Left, up, down, right.
เฮ้ย พลาด <laughs> เฮ้ย มัน มัน มันอะไรกันเนี่ย
Down, right. Down, right, up, right.
ไม่โดนเลย เฮ้ย มันพลาดอ่ะ มันไม่โดนเลย อะไรกัน เสียงนี่มันอะไร เหรอ มันคืออะไร next มา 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 เฮ้ย มันคืออะไรอะ เฮ้ย ได้อยู่ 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 เฮ้ย พลาดอ่ะ <laughs> เฮ้ย มันสอนแบบเนี้ยผมชอบมากเลย อะไรที่มันง่ายมาก อันนี้คือไม่เคยดูเขามาก่อนเลยนะ ดูแต่มอดอะไรงี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันของจริงหรือเปล่า ถ้ามันของใครบอกว่าเป็นของจริงก็บอกด้วยนะฮะ หรือถ้ามันไม่ใช่ก็แล้วแต่ ไม่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เริ่มคล่องละ เริ่มคล่องละ <laughs> คล่องทีเดียวพลาดเลยเค เฮ้ย คือเกมเกมนี้มันคือมันติดลิขสิทธิ์ไหม ถ้ามันไม่ติด น่าจะติดมั้ง เอาละ ได้อยู่ <laughs> ไอ้บ้าละ พลาด ได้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  อันนี้คือมือใหม่นะ <laughs> ไม่โดน เฮ้ย ก็เคยเล่นตาม Roblox มาบ้างนะฮะ แต่ไม่เคยเล่นของจริง เฮ้ย อะไรอ่ะ กดไม่เคยจะโดน เฮ้ย แย่ มา อันต่อไปมาเลย น่าจะได้ เฮ้ย จังหวะไว น่าจะไม่ไหว เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆด้วย เฮ้ย แพ้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย เจ๋วเกิน เริ่มมัวแล้วตูโอ้ โอ้ มามามา ได้อยู่ ถ้าเป็นมอดผมน่าจะตายแล้วเนี่ย กดไม่ติด <laughs> เออ มา ท้ายสุดชั้น แย่ละ เฮ้ย <laughs> พลาดหนักเลยอะ เฮ้ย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 มาตีเบอร์อะ โอเค ใครที่อยากให้ผมทำ part ต่อไปก็บอกมาได้นะฮะ ใครที่ เออ ไม่อยากให้ผมทำ part ต่อไปก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็ เป็นการตัดสินใจของทุกคนเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ goodbye